สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ แดดแจ่มๆ เลยครับ มื้อนี้มีงัวท้องสองตัวครับ มาเปิดราคาสู่คุณพ่อคุณแม่เอฟซีได้เบิ่งกันครับ มาเบิ่งงัวท้องตัวแรกครับ เอาเป็นสีมุมบักตาลกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สีมุมบักตาลครับ ตัวนี้สูง 145 ครับ สูง 145 ลูกสองคาท้อง งัวหนาดี สีมุมบักตาล เบิ่งครับ ลำตัวยาวดีเด้อ สูง 145 ครับ ตัวนี้เปิดไว้ 24,000 ครับพี่น้องครับ 24,000 สูง 145 เด็ดอีหลีครับ ท้อง 4 เดือนนะครับ ตัวนี้ตรวจท้องให้แล้ว ประกันท้องครับ ท้อง 4 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ นี่ไผสนใจโทรมาเลยครับ ลูกสองคาท้อง จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่ง แต่ว่าเครานั่นบ่ดี เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเคราให้ใหม่เด้อ เพิ่งได้ลงรถมาบางหันครับ เพิ่งลงเครื่องมา เล็บก็งามงัวตัวนี้ เล็บก็งาม นมก็สี่เต้า แข้งขาเหยียดครึ่งหนึ่ง เอา ลำโตสวยครับ 24,000 ครับ ท้อง 4 เดือนครับ ประกันท้องครับ เขาเป็นวงพระจันทร์เลยเขา นี่บรรยากาศสดๆ ครับ นี่เขายาวซื่อแต่ว่าบ่ดื้อบ่ซนครับ บ่ซนเนี่ยครับ นี่บ่ดื้อบ่ซน พุ้นนะ สีมุมบักตาลหายากครับ งัวสูง 145 พุ้นนะครับ นี่ เบิ่งครับ 24,000 ลำโตยาวๆ งัวไซส์ใหญ่ครับ งัวไซส์ใหญ่ ท้อง 4 เดือน เพศสีดำครับ บั้นท้าย สีมุมบักตาลครับ 24,000 ถูกๆ ครับ อ้าว ส่งฟรี 200 โล สนใจโทรมา นี่คืองัวท้องตัวแรก นี่ โอ้ เขา สายคอก็บ่มีงัวตัวนี้ สายคอก็บ่มี เดี๋ยวบ่าวตึงจัดการให้เด้อ คุณพ่อคุณแม่ บ่ต้องห่วงเรื่องเครา เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ งัวเป็นตาเลี้ยงครับ ลำโตลำคิงดีแฮงครับ เบิ่งครับ เล็บก็งาม เล็บบ่เป๋เด้อ นมก็สี่เต้า ประกันท้องครับ ยืนนี่ดี อีหล่ายืนนี่ดี ยกคอขึ้น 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 เดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายครับ เบิ่งช่วงท้ายก่อน เบิ่งช่วงท้ายก่อน เพศดำดีครับ เพศดำดี โอ้ย ลำยาวอีหลีครับ ลำยาวอีหลี ไผหางัวลักษณะนี้ครับ ไผหางัวลักษณะนี้ 24,000 สนใจโทรหาบ่าวตึงได้เลย น่าเลี้ยงสุดๆ นี่คืองัวตัวแรก 24,000 งัวท้อง 4 เดือนครับ ท้อง 4 เดือน สีมุมบักตาล สีมุมบักตาล สูง 145 นี่ สุดยอดครับตัวนี้ ลำยาวอีหลี หาแนวนี้ไปไว้เลี้ยงครับสักตัวหนึ่งเขาคอกเขาลักครับ เอาไปเบิ้งตัวที่สองครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ตัวนี้ท้อง6 เดือนแล้วเด้ครับท้อง6 เดือน บ่าวตึ๋งตรวจท้องให้แล้ว งัวเป็นท้องโซนๆครับ ตัวนี้ขาดการดูแลครับ ขาดหญ้าแต่ว่าลูกหันตัวใหญ่แล้วครับ บ่าวตึ๋งตรวจให้ลูกตัวใหญ่แล้วเด้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ เบิ่งครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับถือคือกันครับ23,000ครับ23,000ลูกสองลูกสามประมาณนี้ นี่ หน้าตางามอยู่ครับ หน้าตางามตัวนี้ ลูกสองลูกสามหน้างามนะครับ ตัวนี้หน้างามสีแดงครับ23,000จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง นี่ เบิ่งครับจมูกครับบ่ฉีกบ่แหวง หน้างามคือกันครับหน้างาม23,000สูง145ท้อง6 เดือนแล้ว เอาไปกินยายิ้มๆคิดว่าสิท้องใหญ่กว่านี้อยู่ครับงัวขาดหญ้าอยู่หม่องนี้ งัวขาดหญ้าครับ พ่วงหางสีดำดี ช่วงท้ายมังหันได้ลูกเพศผู้ครับ แยกลูกขายไปแล้ว เพราะว่าเต้านมหลายแม่เลยจ่อย แต่ว่านี่ท้องใหญ่แล้วครับท้อง6 เดือนเด้อตัวนี้ครับ ลูกตัวใหญ่แล้ว23,000ครับ นี่คืองัวท้องตัวที่สอง23,000นมกะซีเต่าเล็บกะงามอยู่เด้อครับ เล็บงามอยู่ บ่ขี้ลายดอกครับเล็บ ใครสนใจยกชุดเลยก็ได้ครับ งัวนาเลี้ยงมาทั้งสองตัว ง่ายข้อขึ้นนี่ละง่ายข้อขึ้น นาเลี้ยงมาทั้งสองตัว นี่ แดงเป็นแดง ง่ายข้อขึ้น23,000ครับตัวนี้ ท้อง6 เดือนโอ้ยอ่างดีเว้ยตัวนี้อ่างดีครับ อ่างดีตัวหนึ่งลำตัวยาว เอามักสนใจตัวใดครับ โทรหาบ่าวตึ๋งได้เด้อ มื้อนี้มีมาฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นงัวทองทั้งสองตัว สูง145สำหรับคลิปนี้บ่าวตึ๋งปทุมราช ขอจบคลิปต่อเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม